สรรพคุณพิเศษอีกอย่างของระบบ Pen F ครับด้วยความที่เขาเป็น Rotary Shutter แล้วตัวม่านเขาเนี่ยเปิด 100% ทุกๆค่าชัตเตอร์เนี่ยทำให้ไม่มีปัญหาเรื่อง การใช้แฟลชที่ speed สูงแล้วมันเกิดเป็นแถบมืดเหมือนการใช้ focal plane นะ ทำให้ตัวนี้มันเป็นกล้อง SLR ในยุคนั้นเป็นหนึ่งเดียวที่สามารถ sync ความเร็วชัตเตอร์ได้ถึง 1/500 วินาทีกับการยิงแฟลชนะฮะซึ่งการใช้แฟลชเราจำเป็นจะต้อง ใช้แจ็คแบบนี้นะเสียบเข้าตรงนี้นะฮะ แล้วกล้องก็จะยิงแฟลชได้แล้วทุกความเร็วเลย ภาพไม่เกิดรอยแหว่งรอยมืดอะไรเลยเจ๋งมาก แต่ว่า บนหัวเขามันไม่มี hot shoe นะ <laughs> เพราะนั้นเราก็ต้องถือเอาเองหรือว่าเขาจะมีอุปกรณ์เสริมซึ่งจริงๆใครจะหามาใส่ก็ได้แต่ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยไว้ใจนะ คือมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ เป็นขา adapter ที่เอาไว้เสียบ hot shoe กลายเป็น accessory shoe นะฮะ เราจะใช้งานโดยการเสียบให้มันล็อกกับช่องมองภาพด้านหลังนี้แต่เนี้ยเราก็จะมีขาที่เอาไว้ใส่เป็นขาแฟลชได้แล้ว ปึ๊บ นะมันก็สะดวกขึ้นเราไม่ต้องสละมืออีกมือไปถือตัวแฟลชแต่ว่านะครับกล้องหลายๆตัว pen F หลายๆตัวในตลาดเราจะเห็นว่าไอ้ตัวกรอบดำตัวนี้มันมักจะมีรอยแตกก็เพราะการใช้งานอันนี้แหละครับ การเอาพวกขา accessory เนี่ยมาใช้อะ แล้วบางทีเราใส่แฟลชตัวใหญ่ๆหรือว่าเราไม่ระวังเนี่ยเราไปฟาดโดนอะไรก็ตามเนี่ยแฟลชไปกระแทกเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมันส่งแรงมาที่ไอ้ตัวกรอบตัวนี้เต็มๆเลยไอ้กรอบนี้ก็เลยจะแตกนะ กล้องก็แบบโอ้เสียราคาไปเลยเป็นห่วงเหมือนกันใครมีตัวนี้ก็ระมัดระวังในการใช้งานกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำให้กล้องที่เรารักมันมีรอยบิ่นรอยแตกเปล่าๆเนาะคือบน Pen FT เนี่ยมันจะมีตัวที่สับเลือกโหมดการถ่ายแฟลชได้นะคือถ้าแฟลชโบราณจริงๆมันจะเป็นแฟลชที่เป็นแฟลชหลอดว่างไม่มีใช้แล้วล่ะมันจะเป็นสัญลักษณ์ M แต่เราใช้แฟลชอิเล็กทรอนิกส์ให้สับไปที่ X นะครับถึงจะ sync ได้สมบูรณ์ การโหลดฟิล์มก็ง่ายๆนะครับวิธีที่ผมถนัดใช้นะ เปิดฝาหลัง ซูมหน่อย จะเห็นว่าด้านขวานี้มันจะเป็นริมอย่างนี้เนาะแล้วก็มีเดือยเล็กๆตรงนี้ ผมจะเอาให้ประมาณรูหนามเตยที่2ของเนื้อฟิล์มเนี่ยถูกไอ้ตัวนี้เกี่ยว เสียบก่อนนะเสียบเข้าไปในรูแล้วก็เล็งให้มันโดนเกี่ยว นะเอานิ้วโป้งกดไว้ลากกลักฟิล์มไปทางซ้าย หยอดกลักฟิล์มลงไป กดแป้นอันนี้ลงมา กางตัวนี้ขึ้นมานิดนึง ปึ๊บ นิ้วโป้งขวาผมไม่ปล่อยนะ นิ้วโป้งซ้ายกดให้กลักฟิล์มแนบ นิ้วชี้ซ้ายทำการควงตามเข็มนาฬิกาให้เนื้อฟิล์มมันตึง แล้วเราค่อยๆจัดนะ จัดให้ตัวเนี่ยตัวหนามเตยโดนไอตัว หนามของตัวกล้องที่มันอยู่ช่วงบนล่างตรงนี้เกี่ยวให้ได้ด้วยนะฮะ ลองจับให้มันอยู่นิ่งๆนะให้โดนให้มันเกี่ยว2จุดที่ว่านี้ นะตรงนี้ริมเสียบฟิล์มแล้วก็ ตัวขับฟิล์มตัวนี้เฟือง ปิดฝา ลองขึ้นชัตเตอร์ดู โอเค นะฮะ ถ้าฟิล์มเดินไอ้ตัวนี้ต้องหมุนตามนะซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้จนหมดม้วนเลยนะฮะ ถ้าเรายกขึ้นฟิล์มแล้วไอ้ตัวนี้มันไม่มีแรงเดินตามเลยแล้วพอเราหมุนตามเข็มแล้วมันลื่นๆฟรีๆด้วยแปลว่าฟิล์มไม่เดิน เราใส่ฟิล์มไม่ดีจะต้องเปิดฝาเข้าไปโหลดฟิล์มใหม่นะครับ ส่วนเมื่อถ่ายไปแล้วอาการว่าโยกตรงนี้แล้วมันแข็งไม่ให้หยุดมือนะแปลว่าฟิล์มหมดซึ่งเราก็จะทำการกรอฟิล์มโดยก่อนกดข้างล่างนี่แหละกดให้จมแล้วก็ ครั้งนี้แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะ เพื่อกรอให้เนื้อฟิล์มกลับเข้าไปในกลัก พอเข้าหมดเราก็เปิดฝาเอาไปส่งแลบล้างได้แล้วครับ อย่างที่บอกว่ารู tripod ของ Pen F 1963 กับ FT และ FV เนี่ยมันอยู่คนละตำแหน่งกันนะฮะ บน Pen F จะอยู่ฝั่งนี้นะอยู่ริมสุดเลยส่วน FT กับ FV จะอยู่ ใต้เมาส์เลนเยื้องมาทางด้านซ้ายของกล้องนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นไอตัวบอร์ดเคสเนี่ยฮะเคสท่อนล่างเนี่ยมันใช้ด้วยกันไม่ได้นะต้องของใครของมันเลย โดยที่ FV กับ FT ใช้ท่อนล่างร่วมกันได้แต่ว่าไอชิ้นหน้าเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะ Olympus Pen F ตัวแรกเนี่ย เนื่องจากว่าเขาทำมาให้มันรองรับการใส่ตัวนี้ใช่ไหมตัว exposure meter เนี่ยเพราะฉะนั้น ด้านหน้าเขาจะเนี่ยตัวเคสท่อนบนเนี่ยมันจะหน้ากว้างๆอย่างเงี้ย แล้วตัวเนี้ยมันจะเป็นกระดุมแป๊กตัวเมียนะ เวลาเราประกอบร่างเนี่ย เอาแป๊กตัวเมียใส่กับเคสตัวล่างของตัวกล้องนะ เนี่ยแล้วก็ มันจะใส่เข้าไปได้หมดเลย มันจะใส่ตัว exposure meter พร้อมเลนส์เนี่ยแล้วก็ใส่ตัวเคสอย่างนี้ได้ แต่ Pen FV กับ FT เนี่ย ถ้าของ FT เนี่ยตัวบนมันจะหน้าตาอย่างนี้นะครับ มันจะเขียนเหมือนกันทั้ง FT FV มันจะเป็น plate อย่างนี้ละเขียนว่าเป็น Olympus Pen F ไม่ได้เป็นตัวหนังเรียบๆแบบนี้นะ ส่วน FT เนี่ยมันใส่ตัวมิเตอร์ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะแคบๆเวลาใส่มันก็จะเข้าไปอย่างนี้เนาะไปอยู่ด้วยกันเลยแต่กับ Pen FV ถ้าคุณใช้ Pen FV แล้วคุณมีมิเตอร์ด้วยเนี่ยคุณจะต้องหาไอ้ที่มีสัญลักษณ์เป็น plate Pen F อย่างนี้แต่ว่ากว้างๆป้านๆแบบไอ้ตัว Pen F 1963 นะครับนั่นก็จะใช้กันไม่ได้จะเอาไอ้ตัวนี้มาใส่ก็ใส่กันไม่ได้เพราะว่าท่อนบนของ 1963 เนี่ยตัวนี้เขาเป็นตัวเมียใช่ไหม แต่ว่า ของตัว FTFV เนี่ยตัวนี้เขาต้องเป็นตัวผู้นะ <laughs> มันจะใส่กันไม่ได้อย่างอันนี้ผมเอาของ Pen FT มาใส่กับ FV อ่ะ โอเคมันติดกระดุมแป๊กได้แต่ว่า นะมันใส่พร้อมกับตัวมิเตอร์ไม่ได้มันติด เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นเคสมันต้องดูดีๆด้วยท่อนล่าง F กับ F จะไม่เหมือนชาวบ้านนะ F Original ไม่เหมือนชาวบ้านท่อนล่างอ่ะ ส่วน FT FV ท่อนล่างใช้ร่วมกันได้ นะแต่ท่อนบนถ้าคุณกะไม่ใช้มิเตอร์อยู่แล้วก็ใช้กันได้เลยทั้ง FT FV แต่ถ้าคุณมีมิเตอร์อยากจะใช้มิเตอร์ด้วยต้องหาท่อนบนที่เป็นสำหรับ FV โดยเฉพาะนะ จากการทดสอบใช้งานมาทั้ง 3 ตัวนะครับบอกได้เลยว่าสำหรับยุคที่ฟิล์มแพงแบบตอนนี้กล้อง half frame ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะครับทำให้เราสามารถถ่ายภาพจำนวน 2 เท่าตัวจากกล้องปกติใช่ไหมแต่ว่าเท่าที่ผม test มานะผมรู้สึกว่าการที่เขาเป็นกล้อง half frame เท่ากับว่าเหมือนเซ็นเซอร์เขาเล็กลงใช่ไหมเซ็นเซอร์รับภาพเล็กลงเท่าตัวนึงอ่ะเพราะฉะนั้นผมเองอ่ะลองทดสอบการใช้กับฟิล์ม ISO 400 กับ 100 เนี่ยค่อนข้างเห็นผลเลยว่าการใช้ half frame กับ ISO 100 เนี่ยจะให้ภาพที่คุณภาพดีกว่าครับแบบว่าพอทำการ process ออกมาแล้วเนี่ยไม่เห็นความแตกต่างเลยว่ามันเป็นกล้อง half frame หรือ full frame นะคือให้รายละเอียดภาพดีมากๆเลยแต่การใช้กับฟิล์ม ISO 400 ก็รู้สึกจะเห็นความแตกต่างนะครับว่าคุณภาพของภาพเนี่ยมันเริ่มดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่ค่อยเนียนเหมือนกล้อง full frame นะครับเพราะว่ามันมีการขยายมากกว่าเดิมเท่าตัวหนึ่งแล้วก็ ISO 400 grain มันค่อนข้างไม่ค่อยละเอียดอยู่แล้วแต่ถ้ากับ ISO 100 เนี่ยภาพออกมาสวยงามมากเลยครับก็ใครที่ชอบความคลาสสิกนะก็หาเป็น F ผมแนะนำเลยอย่าลืมว่ากล้องเขาเป็น double stroke นะแล้วก็ไม่มีวัดแสงเนาะ ถ้าอยากวัดแสงก็ไปหาตัวนี้มาเพิ่มหรือว่าใช้วัดแสงแยกวัดแสงนอกก็ได้ แต่ใครที่ชอบที่จะให้มีมิเตอร์วัดแสงในตัวก็เป็น FT เลยครับแต่ต้องหาเลนส์ให้มันตรงรุ่นด้วยเท่านั้นเองคือมีสเกลที่สามารถดึงแล้วก็เปลี่ยนเป็นเลข0ถึงเลข6ได้นะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงว่า Pen FT ส่วนใหญ่วัดแสงมันก็เริ่มจะไม่ค่อยทำงานกันแล้วหรือว่าอาจจะมีความเพี้ยนความรวนบ้างได้นิดหน่อยนะครับส่วน Pen FV บอกเลยว่าเป็นกล้องที่หายากนะใครที่ให้คุณค่ากับตัวกล้องเนี่ยชอบอะไรที่มันเป็น limited มีความหายากมีความ rare ก็ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับช่องมองสว่างสดใสแล้วก็มี self timer นะผลิตออกมาจำนวนน้อยแล้วก็ถ้าใส่กับวัดแสงแยกด้วยก็มันก็หล่อไปอีกแบบนึงเลยนะ ลองตัดสินใจกันดูครับฝากด้วยนะครับเดี๋ยวกล้อง3ตัวนี้ก็จะทำการลงขายในเพจ BeLeaf Film Camera นะครับติดตามกันด้วยสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือใครมีคำถามก็กดคอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับกับ Camera Cafe Channel ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ